สวัสดีครับพบกับผมมนรถบ้านๆครับ วันนี้มาเจอกันตอนดึกๆหน่อยนะครับ เรากำลังจะออกเดินทางกันไปที่เสาชิงช้านะครับ จะไปเก็บเฟรมดีๆครับของรถรุ่น หนึ่งที่ ผู้ชายหลายๆคนใฝ่ฝันนะครับ แต่เดี๋ยวตอนนี้ผมยังไม่เฉลย เพราะว่าแม่งนั่งโคตรลำบากเลยคนซ้อน แต่ เสียงอาจจะดังนิดนึงนะ เพราะว่าผมไม่ได้มีตัวกรองไมค์นะ แล้วก็ ตอนนี้แม่งนั่งลำบากมากเลย แต่เดี๋ยวพอไปถึงที่แล้วเดี๋ยวผมอัปเดตให้ดูนะว่าเป็นรถรุ่นอะไรยี่ห้ออะไรนะ แล้วก็วันนี้ เราจะคุยรายละเอียดกับคนขี่นิดนึงว่าการเดินทางไปเนี่ยกับรถ คันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่เสาชิงช้า ไป let's go ครับในที่สุดนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่เสาชิงช้าแล้วนะครับ โอ้โห ก็เมื่อกี้ได้นั่งรถในฝันของผู้ชายหลายๆคนเนี่ยมานะครับ ค่อนข้างที่จะสนุกเลยนะครับ แบบ เอาง่ายๆแบบโอ้โหแบบ ความรู้สึกของรถคันนี้เนี่ย มันเป็น feel ที่ สนุก เร้าใจตามคอนตามสไตล์ตามคอนเซปต์เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูดีกว่าว่ารถคันนี้ ยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรนะครับ โดยที่เพื่อนผมเนี่ยจะเป็นคนแนะนำให้ กับเพื่อนๆทุกคนฟังนะครับ ว่ารถรุ่นนี้เป็นรถอะไร วันนี้รถบ้านๆอาจจะดู ไม่บ้านนิดนึงนะครับ แต่อยากนำเสนอจริงๆไปเดี๋ยวเราพาไปดูเลยดีกว่านะครับ สวัสดีครับเพื่อน
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ
ครับอ่าเพื่อนผมนะครับเดี๋ยวผมแนะนำนิดนึงก็คือเพื่อนผมนะครับเพื่อนโอนะครับก็
ผม
เป็นเพื่อนที่ชอบขับขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยกันนะครับวันนี้ พอดีว่าได้รถ รุ่นนี้มาคันนี้มา เขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยมึงว่างว่างมึงว่างมากับกูหน่อยป่ะ ช่วยแนะนำหน่อยเพื่อนเป็นยังไงบ้างโอรถรุ่นนี้ยี่ห้ออะไรรุ่นอะไร
คันนี้นะครับ เจ้า Harley-Davidson Fat Bob นะครับผม
อ่า
ถือเป็นน้องรุ่นเล็กๆของตระกูล Harley เขา นะครับ ด้วยเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี จะบอกว่าแรง torque ของ Harley นี่เป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่า มโหฬารมาก ขี่ดีๆ มันเหมือนยักษ์ มันเขาเป็นเหมือนอารมณ์ยักษ์ที่พร้อมที่จะระเบิดพลังต่อเวลาฮะ บิดปุ๊บกระชากจนแบบ คนซ้อนมีหงายหลังอะครับผม
จริงจริงอันนี้จริงเมื่อกี้ตอนมาเกือบหงายหลายรอบครับแค่ตอนออกตัวตบเกียร์เนี่ยรู้สึกเลยนะครับ
ครับผม ซึ่ง ครับผม แล้วตัวนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นตัวรุ่นเล็กที่ขับขี่ในเมืองได้
อ่าเดี๋ยวไปดูไปดูกันดีกว่า
ซึ่งอ่าดูนะครับ ซึ่งตัวรถก็จะ กระทัดรัด เล็กกว่ารุ่นอื่นนะฮะ ซอกแซกได้ แต่ด้วยน้ำหนักที่มันหนักแหละครับ ก็ต้อง รับหนักนิดนึงนะครับ
พอพอจำข้อมูลมันมันมันได้ไหม ว่าแบบน้ำหนักมันอยู่ประมาณเท่าไหร่ประมาณเอาก็ได้
เดี๋ยวเปิดข้อมูลให้เลยครับแป๊บ
อ่านี่ครับอ่าระหว่างที่พอดีเพื่อนผมก็จำไม่ได้รายละเอียดมันค่อนข้างเยอะครับรถบางทีมันต้องจำรายละเอียดก่อนมาคุยแต่พอดีแบบเรียวๆกันเลย
นะครับ อ่า
รีบๆออกมาเลยนะครับ นี่ผมให้ดูครับก็ ลืมหยิบ แฟลชมา เสียดายเสียดายก็ด้านนี้แล้วกันเนาะก็จะเห็นนะครับอ่าตัว body นะครับแฮนด์นะครับก็เป็นแบบ เป็นแบบอ่า handlebar นะครับขับขี่สบายก็ดึงเข้าหาตัวนิดนึงแต่แต่ว่าด้วยสรีระของ คนเอเชียเนี่ย ผมว่าก็น่าจะพอได้อยู่แล้วเพราะว่าอ่าอย่างเพื่อนผมเนี่ยสูงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบ ก็ยืดแขนอะไรอย่างเงี้ยสบายแล้วก็ขาถึงพื้นอยู่แล้วนะครับแม้แต่ตัวผมเอง เอ่อขึ้นไปคล่อมขึ้นไปนั่งก็ถึงพื้นนะครับสบายสบายนะ ดีไซน์ค่อนข้างแบบ โอเคอ่ะแบบเอ่อลูกเล่นอาจจะไม่ได้มีอะไรเยอะแยะนะครับแต่ว่า รายละเอียดด้วยความเป็น Harley Davidson
ครับผม
มันค่อนข้างดีอ่ะมา
อ่าคันนี้ครับขนาดซี
ว่าต่อน้ำหนักเท่าไหร่อะไรยังไง
ขนาดซีซีนะครับ
อ่าขนาดซีซี
พันแปดร้อยหกสิบสี่ซี
อ่าโอเคครับ
นะครับผม น้ำหนักนี่เขาไม่ได้ระบุไว้นะฮะว่าหนักเท่าไหร่นะครับ แต่ด้วยราคาเบาๆสี่หมื่น บวกหนึ่งล้าน หนึ่งล้านสี่หมื่น
แม่งเบาตรงไหนแล้วเนี่ย
หนึ่งล้านสี่หมื่นบาท
อ่า
พร้อมกับด้วยกุญแจ เป็นแบบนี้ ครับผมกุญแจ
อ่าเขาเรียกว่าอะไร smart key
keyless ใช่ไหม
อ่า keyless keyless smart key พวกนี้
ไอ้ keyless พร้อมกุญแจล็อกคอ
ล็อกคออ่า
นะครับ ซึ่งโอเค ให้ดูครับนี่ครับ
อ่าอ่าดู
พอกุญแจปุ๊บนะฮะ คุณสามารถอ่ะเปิดสวิตช์ได้เลยอืม
อ่าโอเคนี่วิธีการเปิดนะครับ
นะครับผม นะครับดูหน้าไมล์เรียบร้อยนะครับเปิด
อ่าทำไม
อ่า ซึ่งมันจะมีโหมดให้ปรับนะครับเออไม่โหมดเรียกว่าปรับปรับหน้าจอ โดยมีการบอกว่าน้ำมันเหลือกี่กิโล นะครับ
อ่า
นาฬิกา
อ่า
อ่า นี่วันรอบไม่อะไรเปิดอันนี้คือจำนวน กิโลโดยรวม แล้วนี่ต่อทริปนะครับผม ซึ่งถือว่าข้อมูลบนหน้าจอเนี่ย โอเค นะครับ กับไฟหน้า อ่าดูไฟหน้า
ดูไฟหน้ากันไปดูไฟหน้านี่ผมโคตรชอบไฟหน้าเลยเท่มากเท่มากอ่าโอเค
เอชแอล อี ดี นะครับผม ซึ่งเราสามารถปรับไฟสูงได้ เอิ่ม พร้อมมี สวิตช์ไฟฉุกเฉิน
อ่าโอเคนะครับก็ อุปกรณ์ขั้นพื้นฐานเนี่ยถือว่าครบครันเลยอ่าครบครันเลยนะครับ
พื้นฐานครับผม แล้วด้วยอ่ะมามาลองสตาร์ทเครื่องดู ฟังเสียงเครื่องนะครับ
เบิ้ลเบิ้ลนิดนึงได้ไหม
อันนี้คือท่อเดิมติดรถ
คือแม่งดีอ่ะเสียงมันดีนะครับถึงเสียงถือว่าแบบ ค่อนข้างโอเคเลยผม อ่ะจับก่อนดีกว่าเดี๋ยวคุยกันไม่รู้เรื่องไม่ได้เอาไมค์มาด้วย
ซึ่งเขาบอกว่าเสียงของ Harley Davidson นะครับ
อ่า
เป็นเสียงท่อเสียที่ถูกจดลิขสิทธิ์ไว้แล้ว
ถูกจดลิขสิทธิ์ไปแล้ว
เพราะฉะนั้น จดลิขสิทธิ์ไปแล้ว
เฮ้ยอันนี้ถือว่าเป็นความรู้ใหม่เลยนะเออแบบไม่รู้จริงๆนะ
ใช่ครับผม ซึ่งบอกว่าฮาร์เลย์ท่อดังตำรวจไม่จับ เพราะว่ามันผ่านมาตรฐานทุกอย่างครบ เพราะรถมันมาอย่างนี้อยู่แล้ว
อ่า
นะครับ แล้วเนี่ยต่อให้เราซื้อรถเดิมๆมาท่อมันดังอยู่แล้วไม่ต้องกลัวโดนจับแน่นอน เพราะว่ามันคือลิขสิทธิ์ของเขา
อ่านะครับ
นะครับผม
โอเค
อ่า
แล้วถ้าในกรณีท่อแบบถามเลยแบบพวกที่แบบท่อแต่งอ่ะพูดถึงฮาร์เลย์ฝั่งนู้นฮาร์เลย์ไปอีกคันหนึ่งนะครับ
อ่า
แบบพวกแบบท่อแต่งอะไรอย่างเงี้ยแบบมีแบบผิดกฎหมายไหมถ้าไปทำเพิ่ม
อ่าจริงๆมันก็ผิดแหละครับ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยฮาร์เลย์เนี่ยตำรวจจะไม่ค่อยยุ่งกัน
อ่าโอเคนะครับก็ด้วย
ครับเพราะมันวิ่งกันอยู่แล้ว
สนนราคาแล้วก็อะไรหลายๆอย่างนะด้วยความเป็นฮาร์เลย์นะครับก็จะได้ลมประมาณนี้
อ่า
นะครับเมื่อกี้เนี่ยนะ
นี่ครับเจอกลุ่มเพื่อนขี่ด้วยกันนะครับอ่า
อ่าเห็นไหม ฮาร์เลย์ไปอีกคันหนึ่งแล้วนะครับ
เป็นพวกกันบนถนนนะครับ
อ่านะครับ แล้วก็รายละเอียดส่วนอื่นของรถเนี่ยอ่าเครื่องเนี่ยที่ผมชอบเป็นเสน่ห์ของตัวฮาร์เลย์เลยนะครับก็คือเป็นเป็นบล็อกเขาเรียกว่าเครื่อง
ครับผม
V นะครับเป็นเครื่อง V
เออนี่ต้องดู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 ตรงนี้เหรอฮะก็เดียว
อ่ะไปดูฝั่งนู้นก็ได้อ่ะถ้าฝั่งนี้ดูลำบากอ่ะ
มันอยู่ข้างใต้ครับ จริงเนี่ยนี่คือเนี่ยเนี่ยคือจุดเด่นของฮาร์เลย์เขา
อ่านี่เห็นไหมครับ
คือตัวถุง
แม่มันเสียดายเนาะลืมเอาแฟลชมาจริงๆ
ได้ อ่า
เดี๋ยว
อ่า
ตอนนี้พยายามช่วยกันหาแฟลช
อ่านี่ครับ
อ่ะสองตัวครับอ่ะ
นี่คือจุดเด่นของฮาร์เลย์ครับ เป็นตัวกระทุ้งของฮาร์เลย์เขาครับ
นี่
ที่เสียงดังตึงตึงคือมาจากตัวนี้แหละครับ นี่เลย
ตัวนี้นะครับ ก็คือก้านก้านตัวนี้ที่มา
ใต้กระทุ้งเนี่ยฮะ
อ่า ก้านกระทุ้งนะครับ
ซึ่งหลายคันนะครับที่เป็นรถ เอ่อทรง cruiser ทรง chopper เนี่ยเขาชอบเอาตัวนี้ไปแต่งกันเป็นของปลอมฝาครอบบ้างอะไรบ้าง
อ๋อ อ่า แต่ว่าอันนี้คือใช้งานได้จริงอ่าตัวนี้ใช้งานได้จริง
แล้วนี่ครับ ใช้งานได้จริงนะเนี่ยคือเอกลักษณ์ของฮาร์เลย์เขาเลย
อ่า
นะฮะ ซึ่งตัวนี้โอเคเรามาพูดถึงเรื่องของช่วงล่าง
อ่า
อันนี้อันนี้ผมชอบมากช่วงล่างอันนี้บอกเลยช่วงล่างเดิมๆนะครับมาคนนู้น
ไปฝั่งนู้นไหม มันน่าจะเห็นมากกว่า อ่าช่วงล่างเดิมๆนี้
อันนี้ครับเป็นโช้คหน้า
อ่า โช้คหน้าเป็นแบบ upside down
โช้คหน้า หัวยาวหัวกราบนะฮะคาลิเปอร์คู่นะครับ ซึ่งเนี่ยรถเดิมๆหมดเลย ด้วยข้อดีมันคือด้วยความอ่ะเมื่อกี้เราขี่มาเราเจอหลุมเจอบ่อ นะฮะด้วยความที่รถมันหนักและช่วงล่างมันดีศูนย์ถ่วงศูนย์ถ่วงรถมันต่ำ
อ่า
ลงหลุมปุ๊บรถไม่สะบัด ถือว่าค่อนข้างนิ่งเลยฮะ
อ่า โอเคนะครับ ถือว่าแบบ อ่ะ เป็นจุดจุดดีนะครับ ก็คือรถใหญ่ไม่ใช่บอกว่าแล้วมันจะช้าๆมันก็มีข้อดีของมันนะครับ แล้วเป็นข้อดีมากๆด้วย เพราะว่ารถที่มีกำลังสูงจุดศูนย์ถ่วงดี
อ่าฮะ
จะช่วยในการขับขี่ให้มันดีมากขึ้นนะครับ
นี่ครับ มันจะปลอดภัยมากขึ้นด้วยนะครับ
ครับ เป็นดิสคู่นะครับ อ่ะ ผมไม่อยากไปฝั่งนู้นแล้วมันมืด มันมองอะไรไม่ค่อยเห็นนะ
มันมันไม่ไป
อ่า ผมแบบให้ดูฝั่งเนี้ยแบบมันเห็นชัดกว่า
จุดเด่นของฮาร์เลย์ก็คือสายพาน
อ่า แล้วก็สายพานนะครับขับเคลื่อนด้วยสายพานนะผมก็ยังพามาดูรถสายพานเห็นไหม
สายพานตัวนี้นะครับนะครับ อ่า
<laughs> ถึงมันจะไม่ใช่ออโต้
<laughs>
มันก็เป็นรถสายพานอยู่ดี นะครับ แล้วก็
แต่ถ้าเป็นสายพานเส้นหนึ่งนี่แพงกว่าโซ่อีกนะ
ผมรู้ราคาแล้ว
นะครับ
แพงมากนะ แล้วก็ระบบ หลัง
เออฮาร์เลย์ตัวใหม่ตอนเนี้ยตัวใหม่ตอนนี้ฮะก็จะมีตัวเป็น oil cooler
อ๋อ
อ่าที่เพิ่มมาซึ่งฮาร์เลย์เมื่อก่อนไม่มี
อ๋ออ่า ใช่ใช่แต่ก่อนจะระบายความร้อนด้วยคีบอ่าใช้คีบใช้คีบนะครับ
ครับ ตัวนี้ขี้หมดเลยสมัยใหม่เนี่ยก็จะเริ่มมีมีหม้อน้ำเข้ามาบ้างละ
ครับ อ่า
มีใหม่ก็จะมีหม้อน้ำเข้ามา บางตัวหม้อน้ำบางตัวเป็น oil cooler แทนนะฮะ
อ่า
ซึ่ง
อ่ะ เปิดไฟ เปิดไฟกันต่อ
อ่านะ
อ่ะ เห็นไหมครับ อ่ะ เห็นนะ รังผึ้งนะ
ซึ่งมาช่วยให้เวลาขี่ไปกรุงเทพครับก็ลดความร้อนไปได้ เยอะพอสมควรเลยนะฮะ
โอ้แต่ยังไงด้วยความที่มันในเนี้ยมันก็ยังร้อนใช่ป่ะใช่มันยังร้อนนะ
มันก็ยังร้อนใช่ครับด้วยเป็นเครื่องบ็อกเซอร์รุ่นนี้ยังไงก็ร้อน
อ่า
นะครับ
อ่ะ
แต่ที่บอกฮะเอกลักษณ์ของฮาร์เลย์คนขี่ต้องรู้อยู่แล้วแหละครับว่ารถต้องเป็นอย่างนี้ฮะ
ใช่
เออเพราะมันไม่ถ้าไม่ร้อนอย่างนี้มันก็ไม่ใช่ฮาร์เลย์นะ
อ่า ใช่
ใช่ไหม
คือมันต้องเป็นเอกลักษณ์ครับ ทำไมถึงต้องใส่กางเกงยีนใส่กางเกงหนัง
ใช่
กันความร้อน
เราไม่ได้กระแดะ
<laughs> ก็ได้
เราร้อนจริง
กันความร้อนเลย โอเค
นะครับ
เออ ไฟท้ายหลังอยู่ไหน
แล้วทางอยู่ไหน
ไฟท้ายหลังอยู่ไหน
เออใช่
นี่แหละ ที่ผมจะถามตั้งแต่แรก
ใช่ใช่
เออ ไฟท้ายหลัง คือตอนมันไปรับผมอ่ะ ผมเห็นไฟท้ายเดี๋ยวดูดิ
เหรอ
ไฟท้ายหลังอ่ะมันแบบ
อ๋อ
เอ้ยผมก็มองหางนานนะ
ซ่อนอยู่ในไฟเลี้ยว
เออแล้วก็เป็นเป็นไฟเลี้ยวกับไฟท้ายนะครับอยู่ด้วยกันนะครับก็เลยเป็นแบบ
อ๋อเหรอ
คือดีไซน์ที่ที่แบบดีอ่ะผมไม่รู้ว่าผมผมมองว่าเออดีไซน์ดีคนที่ขับฮาร์เลย์อยู่แล้วอาจจะแบบไม่ได้ว้าวนะครับแต่กับว่าอ่าอย่างผมเงี้ยไม่ได้คงไม่ได้มีปัญญาหรอกที่จะไปได้เป็นเจ้าเจ้าของอะไรเนี้ยได้แค่สัมผัสใกล้ๆก็โอเคแล้วแล้วก็ได้มารู้ลึกมากขึ้นนะครับว่าแบบเออเจ้าฮาร์เลย์อย่างเงี้ยมันเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับก็รายละเอียดเนี่ยค่อนข้างของตัวรถเนี่ยอ่าได้ใกล้อ่ะ
เออ อ่า นิดนึงครับนิดนึงขอเพิ่มเติม เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ คนขี่คนที่รักจะขี่ฮาร์เลย์นอกจากต้องมีเงินซื้อแล้วคุณต้องเต็มเงินเติมน้ำมันดีๆนะครับ กินมาก
ทริปนี้รวมไปเท่าไหร่
ๆตอนมาเนี่ยฮะประมาณสามร้อยวิ่งได้แค่เนี้ยประมาณ ไม่ถึงร้อยโลห้าสิบโลมั้ง
อืมเพราะนี้ถือว่าเป็นการเอารถมาทดสอบอ่าเป็นการรถทดทดสอบนะครับก็เลยแบบเออทำให้รู้ว่าแบบ
เออ ทดสอบเฉยๆใช่ครับ กินมาก แล้วเติมได้โซเก้าห้านะครับ
ต้องกิน
เติมได้โซเก้าห้า
อ่าโอลี่นะครับใช่
แย่สุด แย่สุดคือโซฮอลเก้าห้าเท่านั้น
อ่า ไม่รับอย่างอื่นนะ
เติมตัวอื่นปุ๊บเครื่องดับเลยครับ
โอ้โห เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ
เป็นเรื่องครับ
เออ มองไม่เห็นโช้คหลังมีปะ
มีครับผม
ถูกซ่อนอยู่ตรงไหน
โอ้
คือแบบ
หายากนิดนึงมันอยู่
เนี่ยคือมันทำให้ผมเห็นแล้วแบบเนี่ยการเก็บรายละเอียดเนี่ยแบบ
อืม มันเป็นมันเป็นเป็นแท่งยื่นเข้าไปตรงเนี้ย
อ่า
อ่ามันมันจะไม่มันจะไม่มาโชว์เห็นเรา แต่ว่ามันมีตัวปรับอยู่ข้างๆฝั่งนู้นนะ
อ่าใช่ผมเห็นละนี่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 ตัวนี้ตัวนี้นี่
มีตัวปรับอยู่
อันนี้นะครับ
อ่ามีตัวปรับอยู่
ปรับ preload เขาเรียกว่าปรับ preload
อ่ามีตัวใช่
อ่าตัวนี้นะนี่นี่นี่เพื่อนๆตัวนี้
ซึ่งโอเคว่าเก็บงานได้ดีแหละฮะเก็บงานดี
อ่าโอเคนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ตัวถ่ายน้ำมันเครื่องเนาะอ่าตัวตัวเติมตัวเติมนะครับตัวถ่ายอยู่ด้านล่างนะครับ
เครื่องฮะ เรื่อง
เนี่ยรายละเอียดค่อนข้างแบบดีเลยนะครับ แล้วก็อ่าผมเสริมแล้วกันรายละเอียดพวกนี้อาจจะ
อ่า
ประมาณนึงนะครับตอนที่ผมนั่งมาเนี่ยผมนั่งซ้อนมาเนี่ย ถามว่านั่งสบายไหม ดูทรงเบาะนะครับ ส่วนตัวความรู้สึกลึกๆอันนี้ไม่ไม่ไม่ได้แบบตำหนิหรืออะไรนะแต่ว่าเราพูดเออผมรู้สึกว่านั่งลำบากนิดนึงแต่อาจจะมีเบาะที่เบาะแต่งหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าอ่าที่ทำให้มันดีขึ้นนะครับนั่งสบายมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
อ่า หน่อยหนึ่ง อ่าครับผม
เนี่ยดูดูฝ่ามือผมนะฝ่ามือเดียวนะ เนี่ยดูดิ <laughs> ฝ่ามือผมอะ <laughs> แม่งฝ่ามือเดียวจริงๆ
อ้าว
เออ
คนขี่ฮาร์เลย์แล้วอยากมีคนซ้อนท้าย
แต่ ถูกต้องอ่าแต่ว่าผมบอกได้เลยนะถ้าใครขี่ตัวนี้นะผู้หญิงที่ซ้อนนะ
นะฮะ
แม่งต้องแบบต้องก้อดเลยต้องกอดเลยเมื่อกี้แบบ
โอ ย จริง ไม่ก่อนมีร่วง
ใช่ไม่กอดมีร่วงอ่ะแน่นอนนะครับแม่แล้วก็ด้วยขนาดยางหน้าหลังที่ใหญ่นะครับก็ขนาดเท่าไหร่ข้างหน้าร้อยเท่าไหร่ร้อย
เดี๋ยวนะ อ่านะครับ
ร้อยสี่สิบได้ปะ
เออเดี๋ยวนะ
น่าจะเกินเลยนะ
น่าเกิน ร้อยห้าสิบทับแปดสิบ
อ่าร้อยห้าสิบทับแปดสิบนะครับ
โอ้ใหญ่เท่า
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ครับแล้วก็ข้างหลังน่าจะ
เท่าห้าร้อยนะ
ร้อยแปดสิบเลยละมั้ง โอ้
ว่ะ
น่าจะลำบากนิดนึง อ่ะประมาณร้อยคิดว่าอยู่ที่แบบร้อยแปดสิบอ่ะเอาเดาเลยอะ แต่แบบน่าจะใกล้เคียงเลยอะ
ไม่แน่มีสองร้อยนี่มั้ง โอ้ย ร้อยสิบร้อยสิบ
ร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบใช่ไหม
ร้อยสิบ
อ่าร้อยแปดสิบอ่าแต่ร้อยแปดสิบทับเจ็ดสิบแหละอ่ะประมาณนี้นะครับ
ก็ยางเท่าตัวพันแต่ว่า หน้าตัวพันที่ร้อยยี่สิบตัวนี้ร้อยห้าสิบ
อ่า
หน้าใหญ่หลังใหญ่ นะครับ
นี่ครับ
ซึ่ง
แต่จริงๆมันเป็นเสน่ห์ของรถพวกแบบอ่าพวกแบบอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
รถทรง cruiser ฮะเออ cruiser เงี้ยฮะ
อ่า cruiser นะ พวกนี้ถือว่าเป็น class superbike ละ
ไม่ใบละใช่ครับ
อ่าเป็น superbike ละอ่านะครับไม่ใช่แค่บิ๊กไบค์นะครับเป็น superbike ขึ้นไปแล้วนะครับก็ซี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 ที่มันเลยพันละอ่าพันทะลุพันไปแล้วมันเป็น
ใช่ ซีซีด้วย ราคารูปทรงคนที่ขี่ตัวนี้ต้องรักจริงๆนะฮะ
อืม เนี่ยนะครับก็
นี่ครับสนใจไปลองได้ไปลองได้ที่ศูนย์นี่ฮะ
นี่ป่ะนี่ป่ะนี่ป่ะ
อ่าใช่ใช่
power station
Power Station พระรามเก้า
อ่านะครับ power station นะครับ
เป็นผู้สนับสนุนรถคันนี้มาด้วยนะครับ
อ่าครับเบอร์โทรเบอร์โทรมีให้พร้อมนะครับ
ครับผม
อันนี้ผมไม่ได้อะไรจากร้านเขานะคือแบบอ่าเขามีเขาแบบอ่าใช่มีรถได้ทดลองนะครับ
ใช่เขามีรถ demo ให้อ่า รถ demo ให้เราลอง ใคร
แล้วก็ได้มีโอกาสอาจจะแบบคือส่วนตัวรถใหญ่พวกนี้บางทีผมไม่ได้มีความรู้อะไรขนาดนั้นอ่ะเออเพราะว่า เราไม่ได้มีโอกาสไปเอื้อมถึงมันนะครับแต่วันนี้มีโอกาส
อ่ามาให้ดู
ได้มาสัมผัสมันใกล้ๆนะครับก็เลยก็เลยแบบอ่าขอให้เพื่อนแบบช่วยหน่อยละกันเออแป๊บหนึ่งละกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ก็เหมือนแบบไม่ได้เตรียมกันนะมาถึงมากันเลยอ่ะแบบเลียวมากแบบตอนตอนกี่โมงนะทุ่มทุ่มครึ่งนัดกันทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่งมาเลยจับกล้องได้มาเลยแบตยังไม่ค่อยเต็มเลย
นี่ อืม ไม่ดีกว่าว่าดูว่าดูดีกว่าทริปหน้าทริปหน้าเนี่ยผมโอเนี่ยฮะจะเอารถ
เออ
บ้าๆคันไหนมาให้เรา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมันหาอะไรแปลกๆมาอีกเพราะว่าจริงจริงๆอ่ะคุยกันไว้อีกเยอะนะ
ลองกันดี เยอะเลยครับโปรเจกต์มีเพียบ
อ่ะอย่างนี้ดีกว่าครั้งหน้าถ้าใครเคยจำได้ดูคลิปผมบาจาร์ดอ่ะ
อ่า
เดี๋ยวถ้ายืมมาได้อ่ะ
อ่ามาจ้าได้
อ่าเดี๋ยวลองเอามาดูเพราะว่าบาจาร์ดอ่ะจริงๆอ่ะรถน่าสนใจมากเครื่องสามหัวเทียนเดี๋ยวเตรียมข้อมูลปึ๊กๆมานั่งคุยกันเลยด้วยอ่า
อ่า สนใจครับ โอเค ได้
นั่นแหละเพราะว่าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะมีไปหาพี่โอ
อ่าพี่โอ
อ่าจะมีไปนั่งคุยกับพี่โอหน่อยอ่าเพราะว่าพี่โอเขาก็มีบาจาร์ดแต่งเหมือนกันนะครับ
ไอไอบีไบอ่าครับ
โอเคประมาณนึงเนาะก็สำหรับวันนี้ เอ่อถือว่าหาอะไรมาดูแก้ขัดในระหว่างที่ผมหายไปแล้วกันนะครับ อ่ากลับหลังจากดูรถจนเบื่อแล้วมาดูหน้าผมให้มันเบื่อหนักยิ่งกว่าเดิม <laughs> ก็วันนี้นะครับยังไงก็ เอ่อขอบคุณมากๆนะครับที่กลับมาติดตามรับชม มดรถบ้านๆนะครับคือช่วงนี้งาน ยุ่งอีกแล้วยุ่งหนักจริงๆ แล้วก็มันมีงานอื่นที่ซ้อนเข้ามานะครับก็เลยทำให้ช่วงนี้ไม่มีไม่มีเวลา หารถหรืออะไรอย่างเงี้ยมาทำให้เพื่อนๆหรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่บอกอยากให้ทำพวกข้อมูลของแบบว่าเออ การ service รถในพวกโดนเมดิสันอะไรเงี้ยคือเมดิสันน่ะไม่ได้มีรถเป็นของตัวเองแล้วเกรงใจนะครับไม่กล้าไปยืมช่าง ก็เลยแบบยังไม่ได้ทำ นะครับก็เลยแบบแต่ถ้าข้อมูลอะไรที่พอพอหาได้ก็พยายามจะแชร์ให้แล้วกันนะครับก็สำหรับวันนี้น่าจะเพียงพอ สำหรับข้อมูล <laughs> สำหรับเรียกว่าอะไรสำหรับเรื่องบ้าๆที่เอามาให้ดูแล้วกันนะครับนอกจากเรื่องเรื่องบ้านๆแล้วก็เป็นเรื่องบ้าๆอีกเรื่องหนึ่งของผมแล้วกันนะครับที่พอผมเห็นผมก็ไอ้เชี่ยแม่งเออคนนี้ขอพูดคำหยาบแล้วกัน แม่งสุดจริงคือแบบได้ได้จับฮาร์เลย์ใกล้ๆได้นั่งนะครับได้นั่งได้คล่อมนะครับก็ มีความสุขแล้ววันนี้น่านอนหลับฝันดีแล้วเพื่อนๆหลายๆคนที่แบบสนใจหรือว่าชอบก็หาข้อมูลดูแล้วกันนะครับแล้วก็เมื่อกี้มีก็แนะนำร้านไปแล้วนะครับสำหรับนี้ผมก็ผมก็โอเดี๋ยวก็ ขอตัวก่อนนะครับเพราะว่าต้องกลับไปเคลียร์รถให้เรียบร้อยเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องคืนอ่าคืนทางศูนย์แล้วนะครับสำหรับวันนี้ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามมดรถบ้านๆนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับที่สำคัญเลยไลค์แชร์ subscribe นะครับกดได้กดเป็นกำลังใจพวกเรารถบ้านๆด้วยนะครับสำหรับนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ